กอืม ขาคอทิ้ง แม่ป้าถ่ายงานถ่ายคลิปอยู่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ ป้าแยกดาวเรืองออกเนาะค่ะ นี่เป็นดาวเรืองอ่าพันธุ์ผสมเนาะค่ะ พันธุ์ผสม สี ส้มเนาะอืม สีส้มผสมสีเหลืองค่ะ ค่ะ เป็นดาวเรืองที่ อ่า ออกพันธุ์ง่ายค่ะ เกิดง่ายมากค่ะ ค่ะ นี่อุ้ยต้นน้อยๆนี่ก็ มีดอกมี รวงแล้วเด้ค่ะ นี่ อันนี้ป้าตั้งใจสิไปให้อัน พี่สาวเนาะค่ะ เพิ่น อันอยากได้ตอนนั้น เพิ่นก็ขอ อัน เม็ดแห้งไปปลูกไปเพาะไปหว่าน แต่บ่ขึ้นค่ะ อาจจะเป็นด้วยดินบ่ดีก็ได้จ้า แต่นี่ดินป้าเป็นดินดำดินดี ป้าซื้ออันเจ็ดถุงร้อยเนาะค่ะ เนี่ย ดินดีปลูกจั่งใด ก็ติดบ่ต้องได้ปลูกยากค่ะ แค่มันร่วงมันหล่นก็เอ่อสวยก็งามค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่แค่ต้นน้อยๆนี่เด้ พ่อแม่พี่น้อง เพีย อืม แตกดอก ออกอีกแล้ว งามค่ะ งาม อุ้ย งามคักงามแน่พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ งามค่ะ นี่ มันประมาณว่า เป็นพันธุ์แคะบ่อืม น่าจะเป็นพันธุ์แคะค่ะ เพราะต้นมันก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ อัน มีอีก หมู่หนึ่งเด้อจ้ะ น่ะ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง นี่ หมู่นี้ อยู่ในกระถางเด้อค่ะ เพิ่นสิร่วงสิเหี่ยดอกแห้งดอกหยังเหี่ยลงมาในนี่เพิ่นก็สิเกิดสินั่นเองค่ะ เนี่ย ต้นน้อยๆพ่อแม่พี่น้อง ต้นน้อยๆแตกดอกแตก กอออกมา เออ ป้าก็เลยปล่อยอยู่จั่งซี้เลยค่ะ ป้าก็ได้อันเก็บ ดอก ไปถวายพระ อยู่เรื่อยเฮาบ้านอยู่ไกลเฮาสิออกไปซื้อไปหยังก็ยาก แล้วอีกอย่างหนึ่งบ่คืออยู่ในกรุงเทพเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง ดอกมงดอกไม้มีหลายอันนี้ป้าก็เลยนี่ละ ถือโอกาสนี่ละได้ อ่า เก็บดอกไม้นี่ไหว้พระค่ะ บ่อย แล้วอันนี้เป็นดอก อ่า บานชื่นแคะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดอกบานชื่นแคะเนี่ย ดอกน้อยๆเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ออกดอกแล้วยังว่าเอ้ยงามงามพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เพิ่นก็แตกกอแตกนั่นขึ้นเองเด้ค่ะจ้ะนี่ล่ะ ค่ะ เห็นบ่สีแดงสีนั่นงาม เดี๋ยวป้าสิให้มันแตกนี่หลายกว่านี้จักหน่อยป้าสิแบ่งแบ่งแล้วก็เอ่อเอาใส่กระถางไปให้พี่สาวเพราะพี่สาวมักดอกไม้ค่ะ อันนี้สิเป็นอันต้นหลิวเนาะค่ะ หลิวหลิวอ่าอิหยังนี่ล่ะป้าก็จำชื่อบ่ได้ค่ะงามค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่นี่เพิ่นแตกกอใหญ่กอนั่นอุ้ยงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงามหลายป้าเลยปลูกข้างทางนี่เลยให้เป็นแถวเป็นแนวเอาตะหลิวนี่ล่ะอืออันสวยค่ะ นี่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยงามค่ะ เพิ่นตะกี้เอามาต้นน้อยๆกอน้อยๆที่นี่เพิ่นก็แตกลงไปถึงดินเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้านี่ล่ะ งามคักงามแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสะอื้นสะอ่อนเนาะค่ะ เป็นใดพ่อแม่พี่น้อง นี่ งามบ่ค่ะอุ้ยงาม อืมป้าไปหาอันไม้มาปักเพื่อสิให้มันตั้งตรงเนาะพ่อแม่พี่น้องอุ้ยกลายเป็นแบบ เออ work อะพ่อแม่พี่น้อง อืมเออป้าก็เว้าได้เป็นบางคำแค่นั้นแหละเด้อพ่อแม่พี่น้องได้ยินเขาเว้ากันมา work work เวกเวกป้าก็เลย work ไปนำเขา เออเดี๋ยวสิว่าป้าตุ้ยกะปีใส่ว่าบ่ฮู้ภาษาอังกฤษก็บ่ฮู้ล่ะพ่อแม่พี่น้องหลายๆก็อ่านบ่ออกคันนิดๆหน่อยๆ work อิหยังจั่งซี้ก็ เออเว้าฮู้อยู่พ่อแม่พี่น้อง อืมงามเนาะค่ะ งามงามงามอืมงามคักงามแน่ค่ะ งามหลายจ้าส่ำนี้ค่ะ